เนื้อย่างในตำนาน
อืม อืมตำนานของลุงเอง
ตำนานของของลุง ที่ลุงบอกว่าแบบมันอร่อยมากที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินเนื้อย่างเจ้าไหนอร่อยที่สุดเท่านี้มาก่อนเลย
โรงแรมของเราคือ Hotel มิฟูจิเอ็น
มีแค่นี้เหรอห้อง
ใช่ นอนเนี่ยแหละ
แล้วนอนยังไงอ่ะ
นอนเนี่ย ลงไปนอนเลย
เขาต้องเอาปูให้เหรอ
ลงไปนอนเลย ใช่
โอ้ แคบกว่า ก็เป็นอีกหนึ่งจุด stop ที่แบบที่ทุกคนต้องมา
ใช่
แล้ววันนี้ทุกคนก็มา
ใช่ คนเยอะมาก
ใช่แล้วคนก็เยอะแบบเยอะเยอะมากเลยให้ดูคนให้ดูคนที่มา
เออ
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて断続的な絵になったのです。銀河を旅する星の子らは。
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ครับ
ใช่ ไม่ค่อยอรุณเท่าไหร่นะ
<laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงฟูจิซังเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าฝนตกนะฮะ หมอกเต็มฟ้าเลย มองไม่เห็นหรอก แต่ว่าปะลุงบอกว่ามีร้านลับไหม
รับเปล่าไม่รู้อะ เพราะว่าเอาจริงๆคือไม่รู้จักชื่อ ตอนนั้นอะที่มาก็คือมากับ
อ่ะ มั่ว
ไม่ไม่ได้มั่วคือมากับทัวร์
อ่ะ อ๋อ
เออ เหมือนแบบว่าทัวร์เขาพามากิน แล้วเราก็แบบประทับใจเมื่อหลายปีมาแล้ว
อืม
เราไม่เคยรู้ชื่อร้านเพราะว่าหน้าร้านอะไม่ได้มีชื่อภาษาอังกฤษ
ฮะ
อืม แต่แต่
นี่ก็เลย search เอา
ใช่ search เอา โดยที่ในในภาพในหัวคือ หนึ่งคือเนื้อมันอร่อยมาก เป็นเนื้อย่าง
อ่า อ่า
ซึ่งย่างบนหินภูเขาไฟ แล้วก็จำได้อีกอย่างหนึ่งคือ มันอยู่ที่ตีนเขา
อ่าเชิงเขา
เออไอฟูจิเนี่ยแหละ
คนคนกรุงเทพเรียกเชิงเขา
อ๋อ <laughs> นี่ก็คนกรุงเทพนะ มันอยู่ที่เชิงเขาฟูจิเนี่ยแหละ ก็เลยแบบพยายามลองลอง search ดูก็แบบ
อ่า
อ่ะ ก็ไปเจอเจอร้านเนี้ย ดูจากรูปแล้ว ใช่ใช่ มันคือแบบตรงกับภาพในความทรงจำอยู่หน้าร้านแหละ
ตอนนี้คือเนื้อย่างในตำนาน
อืม อืมตำนานของลุงเอง
ตำนานของของลุง ที่ลุงบอกว่าแบบมันอร่อยมากที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินเนื้อย่างเจ้าไหนอร่อยที่สุดเท่านี้มาก่อนเลย แล้วพอกินเจ้านี้เสร็จก็ไม่เคยกินเจ้าไหนอร่อยอีกเลย
อร่อยอีกเลย
ก็เลยพา
ลำบากชีวิตแล้ว
พาลุงมาลองกินดูว่าร้านเนี้ยมันอร่อยจริงไหมชื่ออะไรนะขออีกรอบ
มากิคาริ
มากิคาริย่างเนื้อบนหินภูเขาไฟ
Yes
ภูเขาไฟฟูจิป่ะหรือภูเขาไฟอื่น
ไม่รู้เหมือนกันอะไม่แน่ใจ <laughs> แล้วเราไปดูกัน
อืมตอนนี้เราก็อยู่ข้างในร้านแล้วนะเมนูก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ มีเมนูภาษาไทยด้วยอ่ะ
อ่านง่ายสบายตาเพราะเมนูภาษาไทยเมนูเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวไปสั่งข้าวก่อน
อ๋อก็สั่งอาหารไปแล้วนะฮะตอนนี้รออาหารอยู่ก็ปิ้งขนมปังของเตาแบบลางๆอยู่
นี่
แล้วก็เป็นร้านที่คนไทย friendly เพราะว่าตอนนี้ภาษาไทยร่วมชาติเต็มร้านเลย
คือทุกโต๊ะเป็นคนไทย
ใช่ เมนูเป็นภาษาไทยเลย
นี่ เครื่องดื่มยังเป็นภาษาไทยเลย
มาเดี๋ยวเราก็มากินเนื้อย่างที่เด็ดที่สุดในโลกกัน
ของลุง
โลกของลุง
<laughs> แล้วเดี๋ยวให้ลุงรีวิวว่าลุงรู้สึกยังไง
Thank you
โอเค
อืม
แน่
นี่นะครับ
มาแล้ว
นี่เป็นอย่างนี
ดูหน้าตาเนื้อซะก่อน
้
ดูลายเนื้อซะก่อน ดูลายเนื้อซะ
มาภูเขาไฟมาภูเขาไฟฟูจิทุกครั้งก็ต้องมากินร้านนี้อันนี้ก็เป็นครั้งแรก
ที่มา
ที่มาครั้งต่อไปก็ต้องมากินร้านนี้อืม
ไม่ตก
นี่มันเนื้อวัวหรือเนื้อปลาทำไมมันนุ่มไหมอ่ะพูดจริงวะเนี่ย
ไม่รู้เลย
เนื้อสังวัวเนี่ย
โอ้
มันทำได้อย่างนี้เลยเหรอ
เออ
แล้วต่อไปนี้จะไปกินวัวไหนได้อีกเหรอ
ไม่ได้แล้ว
อ้าว
ต้องมากินที่ญี่ปุ่นเท่านั้น
ชิปเป๋งอร่อยน่าเกลียดไม่ต้องบรรยายแล้วนะมันอร่อยจนสงสัยกันว่าแบบที่ผ่านมาเรากินอะไรกันอยู่อะคือถ้ามันมีของนี้อยู่ในโลกอะตอนที่ผ่านมาในชีวิตอะมันคืออะไรเหมือนกับเป็นร้านเนื้อญี่ปุ่นหัวใจคนไทย <laughs> ที่แบบรู้ใจคนไทยหวังแล้วก็ไม่ผิดหวังโอ้ยอร่อยอะ
ใช่
ดีดี
ที่บอกว่ากินร้านนี้แล้วมันร้านไหนมันไม่อร่อยอีกแล้วอ่ะ จริงปะมันจะไม่มีอะไรที่อร่อยกว่าร้านนี้แล้วจริงๆ
อร่อยโอ้
โรงแรมของเราคือ Hotel มิฟูจิเอ็น
มีแค่นี้เหรอห้อง
ใช่นอนเนี่ยแหละ
แล้วนอนยังไงอ่ะ
นอนเนี่ยลงไปนอนเลย
เขาต้องปูให้เหรอ
ลงไปนอนเลยใช่
โอ้แคบกว่า ว้าว เย้ โห โหพื้นที่พื้นที่
ลุงไม่ได้เห็นพื้นที่มาเป็นเวลา
โอ้ ห้องน้ำใหญ่มาก
ลุงไม่ได้เห็นพื้นที่มาเป็นเวลานาน ก็คือที่พักของเราอ่ะจะเป็นแบบเรียวกังวันนี้เราจองแบบเรียวกังมาคืนนี้ มีทั้งอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นด้วย แล้วเดี๋ยวอาหารเย็นเนี่ยเราจองไว้ตอนทุ่มหนึ่ง เขาบอกว่าขณะที่เรากินข้าวเย็นอ่ะเดี๋ยวเขาจะมาปูเตียงให้ ส่วนอาหารเช้าเนี่ยระหว่างเรากินอาหารเช้าเขาก็จะมาเก็บเตียงให้เราด้วย
อ๋อ โอ้นี่คือห้องของเรา เราจะแบ่งห้องออกเป็นสามส่วน ก็คือห้องอาบน้ำ
แล้วก็เป็นห้องส้วม
ห้องส้วม
แล้วก็ต่อไป
แล้วก็ห้องนอน
ซึ่งทุกห้องมีแบบประตูปิดแยกกันแบบเป็นส่วนเป็นสัดส่วนเลย
อันนี้จะเป็นที่เก็บ ชุดเครื่องนอน
อืม
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า เขามีถุงให้
ว้าว
รองเท้า ผ้าเช็ดตัวสองผืน
อือหือ
แล้วก็ชุดใส่ สายคาดเอว ได้มาผม
อ๋อ นี่
อันนี้เปิดมาจะเป็นห้องข้างเอ้ย กระจก
กระจก
อันนี้
นี่เป็นส่วนนั่งเล่นดูวิว
นี่ตื่นมาก็จะเป็นวิวของ ภูเขาไฟ
และทะเลสาบ
และทะเลสาบทะเลสาบชื่ออะไร
คาวาคุจิโกะ
คาวาคุจิโกะ
ก็ประมาณนี้ แล้วอันนี้ก็คือตอนนี้มันเป็นโต๊ะน้ำชาอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาแปลงโฉมให้ อันนี้ก็เสร็จ room tour ในช่วงแรก แล้วเดี๋ยวเรามาพบกับ room tour ในช่วงถัดไปหลังที่หลังจากที่เขาจัดที่นอนให้เราแล้วนะจ๊ะ มีซาชิมิ แล้วก็มีกุ้ง แล้วอันนี้ไก่ แล้วก็ปลาย่าง
อร่อยมาก
แล้วตอนนี้เขาก็ปูเตียงให้เราเรียบร้อยหลังจากที่เราไปกินข้าวเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปออนเซ็นแล้วนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีออนเซ็นด้วย แล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่พรุ่งนี้ เรามาดูกันว่าเราจะเห็น ฟูจิซังแบบ เต็มเต็มตาหรือเปล่า เพราะตอนนี้เราอยู่ใกล้มาก แต่ว่าก็ต้องภาวนาว่าขอให้อย่ามีเมฆมากละกัน <laughs> Good night.
ความหนาวมันประมาณนี้ น้ำแข็งมันเกาะหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปขับรถไปดูฟูจิซังกันตรงเหลี่ยมนู้น ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวของโรงแรมรีสอร์ทเนาะที่เขามาตั้งกันอยู่เยอะๆ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ก่อน
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆต่อว่าเราจะไปได้แค่ไหนแล้วน้องเขาอยู่กับเรากี่โมง
อืม ใช่ นี่แบบสวยมากเลย เพราะว่าทะเลสาบอะมันก็จะสะท้อนเงาด้วยเห็นเปล่า
อา
กลายเป็นว่าเหมือนมีภูเขาไฟฟูจิสองอันเลยอะ
อา
ดูสิ ฮะ อา
สวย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 ใหญ่มากเลยขนลุก
สวยมาก <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อ่า ข้าวเช้าของเราแล้วนะคะ ที่โรงแรมเป็นคนจัดให้ นี่ ชุดใหญ่ไฟกระพริบมา มีแบบไอ้นี่ด้วย เหมือนเครื่องสักการะเลย ดูดีมาก น่ากินมากเลยอะ กูด เมื่อกี้เราก็ส่งท้ายด้วยการไปแช่ออนเซ็นมา แล้วก็เช้านี้ก็คือเราได้เห็นวิวฟูจิแบบเต็มๆจากห้องออนเซ็นเลย เป็นอะไรที่แบบฟินมาก
โอ้
ก็นั่งแช่ออนเซ็นไปแล้วก็ดูวิวฟูจิไป แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาบอกลาโรงแรม Hotel นี่ฟูจิเอ็นแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกัน แล้วก็ต้อง bye bye วิวนี้ของภูเขาไฟฟูจิด้วย เมื่อกี้เราตอนที่เราขับขับอยู่ แล้วก็ในคลิปเมื่อกี้เนี่ยน่าจะได้ยินพอจะได้ยินเสียงอยู่นะ ได้ยินเสียงเป็นเสียงดนตรีใช่ปะ เพราะว่า เอ่อ ถนนระหว่างทางที่ขึ้นไปฟูจิสถานีที่ห้าเนี่ย มันจะมี Melody Road อยู่ แล้วเมื่อกี้ก็คือแบบเหมือนเราก็นั่งกันเงียบๆเนาะ แล้วอยู่มันก็เป็น มันก็เป็นเสียงเพลงขึ้นมา เมื่อกี้ถ่ายได้แบบได้แป๊บนึงอ่ะ อืม ก็เดี๋ยวน่าจะไปดูกัน <laughs>
はい、おはようね。
Hi, good morning.
Five, five, 本日はね、 first station only, five
First station.
อ๋ อ
station close.
Okay.
โอเค
OK?
โอ เค
Okay, thank you.
ろっぴゃくよんじゅうえんね。
For for each for one person.
うん。往復でろっぴゃくよんじゅうえん。six。これ。
Oh.
はい、どうもありがとうござ います。
Thank you, thank you.
Thank you.
บอกว่าชั้นห้าปิด
ชั้นห้าปิด
เราได้ไปชั้นหนึ่ง
โอเค ไม่เป็นไร
เออชั้นหนึ่งเขาไปดู
เอาเท่าที่ได้
<laughs> ไปดูสาหร่ายอะสาหร่ายอะไรนะ
เออ มาริโมะ
มาริโม
ไปดูซิว่าเขามีขายเปล่า
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่สถานีที่หนึ่ง
ใช่
ของภูเขาไฟฟูจินะฮะ
ใช่
ซึ่งสถานีที่ห้าเขาปิด
ปิด
เราก็ขึ้นมาได้แค่นี้
ใช่
เรา
เขากั้นหมดเลย แบบรถก็ไม่ให้ขึ้น
สวยมาก
ใช
ชอบที่นี่มาก
่ <chuckles>
สุโคย
<chuckles>
ผมว่าดีอะฮะ
<chuckles> อากาศก็กำลังเย็นสบายนะ
สบาย สบายมากเลยอะ
ไม่ไม่ได้แบบหนาวแบบทรหดเกินไป
เออ
อืม
ถือว่าเป็นแบบงานดีนะ ฟูจิเนี่ย
<chuckles>
แบบมีร้านเนื้อ ร้านเนื้อก็อร่อยนะ
อืม อืม
แล้วก็
ออนเซ็น
ออนเซ็นนี่แบบอ๋อฟินอะ ฟิน
อืม
แล้วพอตื่นเช้ามาฟูจิเขา
ทักทายเราแบบเต็มเท้าเลยวันนี้
เต็มฉากเลยอะ
อืม
ดีฮะ ดีดีดี
ตอนนี้น้องเขาไปพักแล้วเนี่ย <laughs> เขาห่มผ้าแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
งั้นให้น้องเขาพักเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกัน
<laughs> โอเค มันก็จะได้วิวประมาณนี้ อันนี้คือ station หนึ่งนะ เดี๋ยวระหว่างทางลงนี้นะคะ เราอ่ะก็จะต้องผ่าน Melody Road อีกรอบนึง ซึ่งถ้าเราขับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เสียงเพลงจะเกิดขึ้นจากการที่ล้อมันบดถนน เดี๋ยวเราไปฟังกันว่าเพลงมันเป็นเพลงยังไงจบ เป็นระยะทางสั้นๆที่แบบสร้างสรรค์มาก แปลกมาก แบบน่ารักดีอ่ะ ขับขับมาแล้วอยู่ก็มีเสียงเพลงขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราไปต่อละ Fujisan World Heritage อันนี้เราอยู่ข้างในแล้วนะ ก็จะเป็นแบบเหมือนพื้นที่จัดแสดง information ต่างๆของภูเขาไฟฟูจิ เดี๋ยวไว้เราถ่ายรอบๆให้ดูกัน
由于本栖湖的湖水很深，在那里可以很清楚地看到从富士山。
之后会将迎接本处的雷锋。
อันนี้ก็เป็นอีกจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะฮะที่สวยแล้วก็ชัดเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่จัดแสดงของภูเขาไฟฟูจิแล้วก็นี่
นี่ ที่นี่ก็ประมาณนี้ เราก็สามารถมาถ่ายรูปได้มุมประมาณนี้ ของเด็ดประจำที่นี่ที่ต้องกินคืออะไรลุง
ไอติมภูเขาไฟฟูจิครับเด็ดจริงสมคำล่ำลือแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในแหล่งศูนย์รวมอาหารญี่ปุ่น
<laughs> ใช่ของญี่ปุ่น
เพราะว่า เนี่ยจะเป็นร้านแบบร้านเล็กๆๆๆเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิด
ใช่ ใช่
อยากกินอะไรอยากซื้ออะไรอยากกินอาหารญี่ปุ่นแนวไหนมีทั้งแบบน้ำมีทั้งย่างมีทั้งปิ้งมีทั้งผัดมีทั้งทอดก็มาที่นี่ได้เพราะที่นี่คือ
หมู่บ้านน้ำใสหรือว่าโอชิโนะอ่าฮักไก่ โอชิโนะฮักไก่ค่ะ
เย่ที่มากกว่านั้นคือหมู่บ้านน้ำใสเนี่ยนอกจากน้ำใสแล้วเขาจะแบบมีวิวที่เห็นภูเขาไฟฟูจิได้แบบ
ใช่
ชัดเจนและสวยงามมากนี่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งจุด stop ที่แบบที่ทุกคนต้องมา
ใช่
แล้ววันนี้ทุกคนก็มา
ใช่เขาคนเยอะมาก
ใช่แล้วคนก็เยอะแบบเยอะเยอะมากเลยให้ดูคนให้ดูคนที่มาก็เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนู้นเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูป
เออ แล้ว ใช่
กับภูเขาไฟเราว่าหมู่บ้านน้ำใสมันอยู่ในนี้เมื่อกี้มันน่าจะเป็นแบบขายของอ่ะ
<laughs> หรือว่า อ่า
คือหมู่บ้านเขาคงดังอ่ะคนมาเยอะเขาก็เลยแบบมาตั้งร้านขายของกันแล้วเป็น food court อ่ะ
เออ เออเออ เออ
แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวย
<laughs> นี่ เราก็จะมาเจอฟูจิซังอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็อยู่ฝั่งนี้
คือผมว่าในเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบย่านดังของนักท่องเที่ยวอ่ะแล้วมันมีภาษาไทยด้วยนะทางแคชเชียร์
อ๋อเพราะว่าเป็นเป็นที่ที่ทัวร์พามา
อ๋อแล้วเขา
แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยเห็นคนไทย
เขาก็จะมาซื้อของฝากของที่ระลึก
ค่ะ
แล้วก็ทานอาหารกันตรงนู้นแล้วก็เป็นอาหารแบบที่หยิบทานง่ายๆอ่ะเต็มเลยอ่ะ
ของเยอะ แล้วก็ตอนแต่คือตอนนี้ก็คือคนเยอะทั้งแบบคนไทย คนญี่ปุ่น คนจีน ภาษาแบบเยอะมาก <laughs> ตอนนี้
เออ
เออ
ดูของดูของ
ดูของกัน
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายภาพสวยงามของภูเขาฟูจิที่ทุกคนต้องมา
มหาชนมากดู <laughs>
แล้วจากลอสันนะฮะมันก็จะมีมุมอยู่ตรงนี้เป็นลอสันที่สวยที่สุดในฟูจิ
อืม
คือลอสันนี้แล้วก็คนก็จะมาถ่ายรูปกันซื้อของ
เพราะว่าข้างหลัง background เป็นภูเขาไฟ
แล้วก็พอเดินออกมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะมีซอยถนนน่ะถนนเล็กๆต่างๆซึ่งก็จะมีแบบมุมที่ถ่ายรูปได้เราดูมุมไหนถ่ายรูปได้บ้าง
เนี่ยเราก็เดินเข้าไป
อ่า
ลองเดินเข้าไป ยก ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านฟูจิเทมปุระอิดาเต็น เราจะไปกินเทมปุระที่เชิงเขาฟูจิกัน
เป็นร้านที่เพื่อนแนะนำมาเขาบอกอร่อยแล้วก็เอ่อ welcome welcome คนไทย
อ๋อ
คือพวกเรามากินกันเยอะ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวลองไปชิมกันดูว่าอร่อยไหม
ความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น <laughs> พยายามรอไป <laughs> อ่ะ อันนี้จะเหมือนลาวา เดี๋ยวเราจะมาดูกันนี่คือข้าวหน้าเทมปุระที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา <laughs> เดี๋ยวเราลองกินกันดู อันนี้เขามี เอ่อ น้ำจิ้มเทมปุระสามารถไปกดได้ฟรี แต่ว่ามิโซะซุปอะไม่ฟรีนะคะ ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง bye bye ฟูจิซังแล้ว เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาเที่ยวใหม่ มาแวะที่อื่นๆที่เที่ยวนี้เราอาจจะจังหวะไม่ดีเนาะ ไปก็มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามาซ่อมกันใหม่ เที่ยวนี้ bye bye ฟูจิซัง
บ๊ายบายฟูจิซังさよならさよなら
แฮมพันชีสที่เราตามหา ได้แล้วในวันสุดท้าย Good morning วันนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เราก็จะต้องไปขึ้น เอ่อ เครื่องบินที่สนามบินฮาเนดะ ตอนนี้เราก็เลยเรียกแท็กซี่มาเพราะว่ากระเป๋าเราหนักมาก ก็เดี๋ยว อันนี้จะเป็นการขึ้นแท็กซี่ครั้งแรกในญี่ปุ่นของเราเลย
だいたい thirty minutes ぐらい。
โอเค
はい。あ、シートベルトいいです。
เอ้ย เราก็ต้องคาดเข็มขัดด้วยนะ ถึงแม้เราจะนั่งข้างหลังก็ตาม
เป็นไงบ้างป้าโตเกียวสามวันเอ๊ะกี่วันนะสี่วันสามวัน
โตเกียว โตเกียวเราสามวัน ทริปทั้งทริปเลยเราอะทั้งหมดแปดวัน โดยประมาณ <laughs> ได้เที่ยวบ้าง ไม่ได้เที่ยวบ้าง <laughs> ได้เข้าบ้าง ไม่ได้เข้าบ้าง <laughs> ได้ซื้อของบ้าง ไม่ได้ซื้อของบ้าง
โมไอ้ป่วย
<laughs> เป็นแบบแปดวันแห่งสัจธรรม ก็คือมีได้ก็ต้องมีเสีย มีเสียก็ต้องมีได้
ก็สำหรับผมที่มาโตเกียวครั้งแรกนะฮะ ก็ถือว่าสนุกมากแล้วก็ประทับใจมากกับเมืองเขาที่ทุกอย่างมันแบบเล็กไปหมดเลย มันเล็กมันเล็กมันเล็กแบบถนนเราเราเช่ารถขับด้วย ขับออกไปฟูจิ ระหว่างขับในเมืองเนี่ยมันก็เล็กแล้วทางมันก็เล็กๆอะไรเงี้ยรถก็เล็กๆห้องห้องพักก็เล็กๆร้านอาหารก็เล็กๆนะคือมันมันเป็นความเล็กที่น่ารักแต่ว่าพอคนเขาเยอะจากความเล็กกลายเป็นความเบียดบนรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็จะแน่นๆหน่อยในโรงแรมก็จะเบียดหน่อยก็น่ามาลองดูฮะถ้าใครถ้าใครยังไม่เคยมาอย่างผมก็ก็น่ามาฮะมามาลองดูสักครั้งหนึ่งว่าชอบไหม
สำหรับป้าก็ไม่ได้ อันนี้เป็นการมาญี่ปุ่นครั้งแรกหลังจากที่หลังจากช่วงโควิดเลย ช่วงก่อนหน้านั้นอะมาบ่อย แล้วก็แบบเนี่ยรอบเนี้ยเป็นครั้งแรกหลังจากโควิดที่ได้กลับมาญี่ปุ่น ก็รู้สึกว่าก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศเดิมๆที่คิดถึง เพราะทุกคนก็คงคิดถึงญี่ปุ่นเหมือนกันแหละ หลังจากที่แบบเราไม่ได้มาเที่ยวญี่ปุ่นนานเนาะ เพราะว่าเขาก็ปิดแบบนานกว่าชาวบ้านเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็สิ่งที่แบบสิ่งแรกที่รู้สึกว่า เอ๊ะ แปลกไปก็คือคนญี่ปุ่นพูดภาษาอังกฤษได้เยอะขึ้นมากๆ เออแบบงงเลยว่า เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขาพูดได้แบบเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ
อา เมื่อก่อนเราจะเห็นว่าเขาไม่พูด
ใช่ใช่ใช่หรือว่าอาตามชานเมืองตามนอกเมืองไง
อา ๆ
ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น
อา ๆ ๆ
เออจะใช้แบบ keyword เอาภาษาใบ้เอาอะไรเงี้ยแต่ของแต่ว่าในโตเกียวเนี่ยค่อนข้างพูดได้แบบได้เยอะการเที่ยวอ่ะมันแบบมันเหมือนมันง่ายขึ้น อืม แต่ว่าอ่ะด้วยความที่เรามานะช่วงเทศกาลเนาะก็จะมีความ เราอ่ะไม่ไม่รู้ schedule แบบของเขาไงว่าเขาจะปิดวันไหนเขาจะไม่ปิดวันไหนอะไรอย่างเงี้ยถามว่าสนุกไหมก็สนุกแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมีนั่นแหละอย่างที่บอกจะพบกับความผิดหวังแล้วก็ <laughs> สมหวังบ้างอะไรบ้างคละคละกันไปในแต่ละวันอะไรก็ถือว่าผจญภัยดี <laughs> ก็เปิดประสบการณ์ใหม่ในทุกวันเพราะว่ามันต้องลุ้นไงว่าวันไหนจะเข้าอะไรได้บ้างวันไหนจะเข้าอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือเอาจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้า ถ้า ประ ประสบการณ์ของตัวเลยนะ ที่อยากจะแนะนำเลยนะ
<laughs>
อย่ามาโตเกียวตอนหยุดปีใหม่
ใช่ใช่
เพราะมันปิด
ใช่ใช่
คือมัน มันปิดหมดร้านอาหารหลาย ๆ ร้านที่เรา เรา เรา พิน ไว้ว่าเราจะมาทานน่ะ เขาก็ปิด หรือว่าพวกแบบสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็ปิด เออ
สถานที่ท่องเที่ยวอ่ะพอได้อย่างแบบว่าดิสนีย์อะไรเงี้ยวันวันหยุดอ่ะเขาเปิดแบบสวนสนุกเงี้ยที่เราเช็คแบบเว็บไซต์คือเป็นแบบที่ใหญ่ๆที่เราเช็คจากเว็บไซต์ได้อะไรเงี้ยเขาจะมีเวลาบอกอยู่แล้วว่าโอเคเนี่ยเขาปิดเปิดแต่อย่างร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่รู้
อ๋อๆ ๆ อา อา อืม ถือว่าน่ารักครับทริปนี้ ทริปโตเกียว เป็นทริปที่น่ารักมาก แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกพร้อมกับความพร้อมที่มากกว่านี้
<laughs>
ขอแก้ตัวอีกรอบ <chuckles> ทริปนี้แบบ คลิปนี้ คลิปนี้อาจจะเป็นแบบง่อย ๆ หน่อย <laughs> แต่ก็จะทำ
<laughs> เสียงแหบบ้างไม่แหบบ้างด้วย
เออ <chuckles>
<laughs> ผัดผัดกันเสียงแหบ
โอเค
<laughs> โอเค แล้วเราก็กลับบ้านแล้วนะ
เออ เจอเจอคลิปต่อไปเจอกันที่ญี่ปุ่นโตเกียว
บ๊ายบาย <laughs>
มาซ่อม มาซ่อม